จุ๊บประดาวข้างหน้าเหรอ
จ้า วางไมค์ก่อนได้นะ
จุ๊บประดาว ไม่เหมาะกับคน
เหมาะมาก
ยังเล็กอยู่เลย
หนึ่งสองสาม มา
เขินแหละ
ตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้เดี๋ยวตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้ ใช่แล้ว ไม่ต้องเลย แม็กรู้ทันหมดแล้วตอนเนี้ย ทำไมจะถ่ายไม่ทัน อะไรนะครับอ๋อได้ โอเคครับ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้มาบริจาคให้กับทางมูลนิธิก่อนนะครับ
ได้ไหมคะ
ข้างบนหรือข้างล่างตรงนี้ ข้างบนนะโอเคครับ
โอเค
ครับ ครับผมก็วันนี้นะครับผมมาบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนพญาไทนะครับทั้งหมด 60,000 บาทนะครับก็ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ อันนี้วาง ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับนะคะ น้องแม็กซ์นะคะ กรพัฒน์นะคะ
ใช่ครับ
จุรีรัตนาวรกุลนะคะแล้วก็ที่
เออ
วันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนคลับใช่ไหมคะก็ยินดีต้อนรับนะคะด้วยนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันโอกาสที่ดีของน้องแม็กซ์นะคะเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดใช่ไหมคะของรอบที่32นะคะค่ะ
ครับ
ก็ เป็นยังไงน้องแม็กเคยมาเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมาปีที่แล้วครับ
ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาร่วมทำบุญกับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอีกครั้งหนึ่ง ปีนี้ก็หน้าตาสดใสยิ่งกว่าเดิมใช่ไหมคะ หล่อขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะค่ะ ค่ะก็วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะพี่ในฐานะเป็นผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทก็ขออวยพรนะคะให้น้องนะคะ ได้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะที่สำคัญแล้วก็ที่สำคัญไปอีกก็คือขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะทุกแขนงทุก บริบทที่ได้ทำแล้วก็ขอให้ดำเนินการกิจการหรือว่าทำสิ่งใดหรือว่าเป็นศิลปินนะคะก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีแต่ความประสบความสำเร็จนะคะ รวยๆเฮงๆยิ่งขึ้นต่อไปนะคะแล้วก็มีชื่อเสียง ได้เกริกไกลนะคะไปทั่วทุกสารทิศนะคะก็ขอให้แฟนคลับเยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะคะก็ขอบคุณในนามของสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทก็ ซาบซึ้งนะคะแล้วก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับทุกคนโดยเฉพาะน้องแม็กในวันนี้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอให้ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีแล้วก็เพราะว่า บุญที่ได้รับวันนี้นะคะสถานสงเคราะห์ก็จะ นำไปใช้ประโยชน์นะคะทั้ง เงินแล้วก็ที่สนับสนุนมาแล้วก็สิ่งของที่สนับสนุนมาก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครั บ ครับ ก็ขอบคุณนะครับผมทางมูลนิธินะครับ โอเค มา อะไรนะ อ๋อ เอาต่อเหรอ มามี hardcore ต่อเลย โอเคครับ อ๋อตอนนี้31อยู่ใช่ครับ โอ้ หมายถึงว่าบอกกับตัวเองที่ผ่านมาเหรอครับ ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็มีอะไร ทำ <coughs> ก็หลายๆอย่างก็ทำออกมา ได้ดีนะครับแต่หลายๆอย่างก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้นะก็หวังว่าในอนาคตจะเตือนตัวเองได้มากกว่านี้ครับว่าเราต้อง พุชตัวเองมากกว่าเดิมครับ ไปนะครับ โอ้ขอบคุณครับ จริงๆก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ฮะแต่ว่าบางทีมันก็แอบติดแบบว่าแอบติดอยากเปื่อยนิดนึงอะไรอย่างนี้ อะไรนะใช่ใช่ ใช่จริงมันก็มีบางครั้งที่บางครั้งก็ทำอย่างอื่นหลายอย่างมันก็เลยแบบว่า เราก็เลยแบบบางครั้งมันก็เลยดูหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆมันก็ ทำหลายอย่างช่วงหนึ่งก็ทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะช่วงหนึ่งก็ไปทำแบบ ไปดูทำธุรกิจอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจนแบบบางทีมันก็ หลายหลายอย่างเลยฮะก็เลยแบบว่า มาโซเชียลน้อยกว่าที่ควรจะต้องเป็นอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันน้อยจริงๆในบางครั้งอะเนอะผมรู้สึก แย่เหมือนกันแต่ก็คือบางทีผมถ่ายตัวเองหรือว่าถ่าย story ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยผมมันไม่ได้อะ ผมมันยุ่งมากเลย แล้วผมก็ทำไงดีอะ อะไรนะ
เหมยตู
แบบใส่หมวกมันก็ไม่ใส่หมวกอยู่บ้านมันก็แปลกๆผมว่า แล้วผมบางทีก็แบบว่า
ได้
แบบเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะทำไงเนี่ยพรุ่งนี้แล้วกันอะไรนะ ฮะ จริงใส่หมวกวิ่งจริงแบบรู้สึกว่าผมไม่อยากเสยผมไง ผมเหงื่อมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ มาจุกเอ้ยผมก็เนี่ยผม
ผมมันหล่อครับ
มันพูดไม่ได้สิ เนี่ยใช่แต่บางทีมันก็แบบจนแบบ อะไรเงี้ย ก็เลย อะไรนะครับ เนี่ยก็มีคน spoil ผมแบบนี้แหละ ก็ spoil ผมอย่างเงี้ยทุกคนเลย ครับ
ลงมาก่อนอะไรก็ลงมาก่อน
ใช่ครับผมชอบ spoil เยอะๆได้เลยครับ จริง นี่ใครอยากกินไอติมหรือยังครับ ยังเลย ใส่หน้ากันหมดเลย
แม็กอยากกินสุดปะเนี่ย
ผมทำให้อยู่แล้ว
เออ
ผมยื่นให้เลยผมป้อนด้วย อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
อาจจะยังนะ โอเค โอเคโอเคป้อนเข้ามือไง ป้อนเข้ามือเอาไปกินกินอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ อยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วคนแซวเยอะย้ายที่ดีกว่า โอเคมามี hardcore ท่าไหนก่อน ท่ารอดีกว่า มามี hard คือมามี hardcore คืออยากให้เบ่งกล้ามเอาเบ่งกล้าม เสื้อมันตึงอ่ะ
หมุนหมุนหมุนหน่อย หมุนหมุนหมุนทางนี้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 
ใครอยากโดนแม็กต่อยนะ แม็กเข้าไปดูใน X มีคนอยากโดนเยอะอยู่นะ อยากโดนพี่แม็กต่อยอะ อยากโดนพี่แม็กต่อย